สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงเรื่องงานแบดนะครับของ Shopeefood นะครับ ตอนนี้มีประกาศจาก Shopeefood มาแล้วนะครับ จะมีงานแบด งานใช่ปะอ่านถูกไหมแบดแบดเออ นั่นแหละ นะครับ ก็จะเป็นงานเหมือนใช้ของ Grab กับ อ่า Panda นะครับ ก็คืองานมันจะเป็นงาน จาก A ถูกปะ สมมุติว่างานแบดใช่ป่ะ มันจะเป็นงานเหมือนแบบ งานในทางเดียวกันนะครับ แต่ทาง Shopee เนี่ย Shopee ก็จะบอกว่ารับ
แล้วจะแกะทำไม
งาน สองต่อได้เงินสองเด้งใช่ป่ะ
เดี๋ยวหมาม้าเดี๋ยวหมาม้าโทรมาใหม่
ถ้าจำไม่ผิด อ่า นะครับ มันก็จะเป็นงานจาก A จาก เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปรับ เอ สอง แล้วก็ไปส่ง บี หนึ่ง กับ บี สอง ซึ่งแบบเนี้ย เฮียคิดว่ามัน ไอคนที่เป็น บี สอง ตัวเนี้ย มันจะได้งานได้ของที่ช้าที่สุด ซึ่งสมมุติว่าไอ้ร้านอาหาร เอ สอง เนี่ยมันทำช้าใช่ปะ ไอ้สองอันนี้ก็ยิ่งช้าเข้าใหญ่ ก็ยิ่งพ่วงเข้าไปใหญ่ หนึ่ง มันจะทำให้ลูกค้ารอนานมากขึ้น นะครับ ก็เท่าที่เห็นในแกร็บมันเนาะ ก็จะมี มีปัญหากันเยอะเรื่องงานแบดที่ลูกค้าบ่น ว่าทำไมถึงได้ช้า แต่จริงๆอ่ะมันจะมีข้อความบอกอยู่แล้ว แต่ก็เชื่อเถอะว่าลูกค้าเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอก ลูกค้าสนใจว่าทำไมมาส่งช้า ถูกไหม ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ มองได้สองแง่เนาะ บางทีมันก็ดีที่ว่า คนขับได้งานเพิ่มขึ้น แต่ลูกค้าได้ของช้านะ เพราะว่าหนึ่งร้านค้าเขาก็ทำตามคิว สมมติว่า ไอ้สไอ้ เอ หนึ่ง เนี่ยช้า แต่ไอ้ เอ สอง เนี่ยเร็ว ก็ต้องรอ เอ หนึ่ง นี่ก่อน ซึ่งทางอย่าง Grab หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีค่ารอ ไม่มีการบังคับร้านค้าให้ทำทำเร็ว ทำช้าก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย หรือจริงๆอ่ะมันควรจะทำให้ สุดฝีมือเนาะ ให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะว่าหนึ่ง พนักงานขับรถก็ต้องมารับของแล้วไปส่งลูกค้าถูกปะ ซึ่งอย่างเช่นถ้าเป็นโรบินฮูดกับไลน์แมนก็จะมีค่ารอ ร้านค้าบางคนโดนค่ารอบ่อยๆเข้า ก็จะทำการปรับตัวว่าบางคนก็อาจจะให้ไลน์แมนก่อน ให้โรบินก่อน แอปอื่นที่ไม่ได้โดนค่ารอก็อาจจะช้าลงไปอีก มันเป็นไปได้ มันมองได้แบบลักษณะแบบนี้ แต่ ถามว่ามันจะมีข้างล่างนี้อีกที่เฮียเขียน นะครับ ไองานข้างล่างเนี่ยเป็นงานแบดที่เฮียคิด เพราะว่าเฮียเคยขับ Grab Car มาก่อน งาน Grab Car มีแบดไหม ไม่มีหรอก มันเหมือนจะมีในอดีต มันคล้ายงานแบดอย่างนี้เลย คือเหมือนเหมือนว่าถ้าผู้โดยสารหนึ่งคนใช่ปะ รับหนึ่งคนเสร็จไปรับคนที่สองต่อ แล้วก็ไปส่งหนึ่งกับสอง เออ มันเหมือนจะมีเหมือนแชร์แชร์กันนั่ง แต่ว่า มันไม่เป็นที่นิยมในเมืองไทย มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีใครอยากนั่งกับคนแปลกหน้า กับผู้โดยสารที่แปลกหน้า ยกเว้นคนขับ แล้วก็จริงๆงานแบดที่เฮียอยากให้มันเป็นไปได้เนาะ มันน่าจะเป็น เปลี่ยนชื่อเป็นงานต่อเนื่องดีกว่า หนึ่ง เราเราได้งาน A ถูกปะไปส่งที่งาน B เสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราได้รับของปุ๊บสถานะขึ้นมารับของแล้ว ถูกไหมจังหวะที่เราอะกำลังวิ่งไปส่ง บี หนึ่ง จังหวะที่สมมุติว่า บี หนึ่ง เนี่ยอยู่ อ่าเซ็นทรัลละกันเซ็นทรัล ปุ๊บใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันมีงาน เอ สอง อ่ะ จังหวะที่ไม่มีคนจังหวะตรงนั้นไม่มีไรเดอร์เลยที่เซ็นทรัลไม่มีไรเดอร์เลย งานจะถูกเด้งเข้าให้กับ คนขับคันนี้ทันทีในระหว่างที่กำลังไปส่งที่ อ่า บี หนึ่ง ก็คือที่เซ็นทรัลแล้วมีร้านอาหารแถวนั้นที่ลูกค้าเรียกสั่งพอดีอาจจะอยู่ที่เซ็นทรัล คนขับรับเลยพอรับเสร็จปุ๊บสถานะขึ้นให้ร้าน ขึ้นให้ร้านเสร็จร้านรับสถานะปุ๊บรับของทำของเสร็จใช่ไหมเตรียมทำของได้เลยถูกไหมเสร็จ Shopee ก็คือทำของได้เลยพอทำของเสร็จปุ๊บใช่ไหม ทาง ทางคนขับเนี่ย ไม่ต้องไปรอร้านอาหารแหละ ถูกไหม เพราะว่าหนึ่งในระหว่างการที่สมมติว่า เขาอาจจะตั้งไว้อย่างเมื่อเหมือนที่ Grab Car ที่พี่ที่เฮียนั่งก็คือ ที่เฮียขับก็คือ สมมติใกล้ถึงลูกค้าและปลายทางแล้วถ้าปลายทางมันถูกนะ มันก็จะโอเค ก็ถือว่า ตัดประเด็นนั้นไปก็คือใกล้พอใกล้ถึงระยะประมาณสักห้าร้อยเมตรงานนี้เด้งเข้ามาเราจะรู้แล้วว่าไอ้ปลายทางที่สองเนี่ยที่เรากำลังจะไปรับเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็คืองานต่อเนื่องโดยการที่เราไม่ต้องหยุดรถถูกปะไม่ต้องไปรอลูกค้าคนใหม่ งาน เอ สอง เด้งเข้ามาปุ๊บใช่ปะเสร็จแล้วเราส่ง บี หนึ่ง เสร็จแล้วก็วิ่งไปรับ งาน เอ สอง แล้วก็ไปส่ง A A บี สอง พอดี ถูกไหมสมมติว่าไปส่ง บี สอง เสร็จ มันมีงาน เอ สาม กับ บี สาม มา งานก็จะเข้า ถูกไหมสมมุติว่าไปส่ง บี สอง ใช่ปะ บี สอง อาจจะอยู่ที่ ห้าแยกลาดพร้าวก็ได้อะ เสร็จแล้วเนี่ย จังหวะร้านที่อยู่ห้าแยกลาดพร้าวเรียกมาพอดีแล้วไม่มีใครใกล้เลย เราใกล้อยู่นะครับงานเด้งซ้อนเข้ามาปั๊บซ้อนเข้ามาปุ๊บ ก็ทำการ ไปรับงานใหม่ได้เลยร้านค้าเตรียมของเสร็จ มันก็ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ร้านค้าเตรียมของเราก็ไปรับของแล้วก็ส่งได้เลยอันนี้จะดีกว่าดีกว่างานแบกข้างบนซึ่งงานแบกข้างบน ถ้าเสียถ้าเสียทั้งพวงถูกปะแต่อันนี้คือไม่เสียเลย ก็ทำในการเหมือนรับงานต่อเนื่องได้เลยทันทีโดยการที่คนขับไม่ต้องไปนั่งรองานใหม่ ถูกปะไองานแบกข้างบนเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจว่าใช้สมองข้างไหนคิดแล้วเคยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในเพจของตัวเองไหมว่าลูกค้าด่าว่ารอนานเพราะเหตุใด แล้วไปนั่งโทษสุดท้ายแล้วอ่ะ คนขับอ่ะจะได้ดาวน้อยน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็คิดว่าคนขับอ่ะไป ไปวิ่งให้แอปอื่นอยู่เพราะว่าหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่า ผู้สั่งอาหารจะเห็นอยู่แล้วว่าไรเดอร์อยู่ตรงไหนทำไมไรเดอร์วิ่งไปทางนู้นล่ะ ก็ผมกำลังไปส่งอีกเจ้านึงไงครับ ผมเลยต้อง <laughs> มาส่งพี่ช้า เพราะระบบเป็นอย่างนี้ ถูกไหม แต่ถ้าเป็นข้างล่างเนี่ย ไม่มีปัญหา แล้วงานมันก็ต่อเนื่องได้เลยทันที แต่แน่นอนลูกค้าที่คุณสั่งต้องมีความหนาแน่นมากๆ คือต้องมีงานแบบเด้งเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะสนุกในการวิ่งรับส่งอาหาร ถูกปะ ร้านค้าก็ไม่ต้องรอไรเดอร์นาน แต่ว่ามันจะมีปัญหาว่า ถ้าลูกค้าไอ้ บี หนึ่ง เนี่ย ปัก ปักหมุดผิดถูกปะ ถ้าปักหมุดผิดเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาเกิดแหละ แต่แน่นอนไอ้ออเดอร์เนี้ย ต้องมีการ มีการทำยังไงก็ได้ ให้ยกเลิกได้ง่าย ด้วยเหตุผลว่าลูกค้าปักหมุดผิดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องแก้ไขนี้ให้ไว แล้วเนี่ยคุณต้องมีคำสั่งใหม่ก็คือว่า สมมุติว่า ไอ้ตัวเนี้ย ถูกยกเลิกไปใช่ปะ ถ้าเป็น Grab เนี่ย ระบบเนี่ยจะยิงงานให้กับคนใหม่ ถูกไหม เออ ถ้าสมมติว่าไอเนี่ยมันผิดจังหวะแม่งหมุดแม่งผิดพอดี นะครับ แล้วก็สึกเด้งเข้ามา ก็ต้องเคสเนี้ยก็ต้องยกเลิกได้ทันที เสร็จแล้วงานเนี้ยโดยการที่ไม่ต้องมาให้คน manual แล้วไปส่งออเดอร์ให้กับคนขับคนใหม่ ทำการ run คนขับคนใหม่ขึ้นมาเลย เออ อันเนี้ย เฮียคิดว่าแบบล่างน่าจะดี แต่แน่นอนกูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคิดยังไง เขาจะคิดในสไตล์ BAS แบบไหน ถูกปะ เพราะว่าเฮียไม่เคยวิ่งงาน BAS Grab ไม่เคยวิ่ง แพนแพนด้าไม่เคยวิ่ง เพราะว่า Grab ไม่เคยสมัคร เพราะว่า Grab Car สมัครมาแล้ว แล้วมอเตอร์ไซค์มันเก่า มันก็เลยไม่ได้สมัคร นะครับ แต่ว่าก็ลองดูกันไปแล้วก็ปรับตัวกันไป เนาะ ว่าในอนาคตจริงๆแล้ว Shopee งานก็ไม่ได้เยอะนะ ยิ่งชานเมืองเนี่ย โอ้โห กู ปวดหัวเลยแบบ ทำไมงานมันน้อยขนาดนี้วะ เออ ถ้าในเมืองอะยังไงมันก็สบายสบายอยู่แล้วถูกปะ แต่คนวิ่ง Shopee ต้องออกแต่เช้า ถึงจะอยู่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าออกสายไปแล้วอะก็ต้องวิ่งยันดึกเลย แล้วลูกค้าบางทีก็ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วการจ่ายงานของ Shopee ก็เหมือนเป็นการเกลี่ย เกลี่ยให้รายได้มัน อยู่ ในแรงแรงที่เท่าๆกัน ไม่มีใครสูงไป ไอ้คนที่สูงไปอ่ะ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยมาคุย ไม่ค่อยมาขิงหรอกน้อยจริงๆ คนคนก็วิ่งเสร็จก็กลับบ้านนะครับ โอเค วันนี้ก็มาคุย ไม่อยากให้เกินสิบนาทีก็ประมาณนี้แหละ เก้านาทีเนาะ เก้าถึงสิบนาทีมาให้ฟังนี่เรื่องแบดของ เฮียคิดว่า แบบล่างดีที่สุด อ่า ทาง ท่านผู้ชมคิดว่าแบบไหนดีก็คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ